สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กันในเกม Deep Fog นะครับผมเป็นเกมใน Steam นะครับผม ตอนนี้ยังเป็น demo อยู่นะครับผมแล้วก็จะวางขายในวันที่ 30 เมษายนนี้แหละ จากที่ผมดูมาในเกมนะครับ ไม่มี setting นะครับผม ผมไม่สามารถลดเสียงได้นะครับ มีแค่ปุ่ม ขยายอย่างเดียวนะฮะขยายให้มันเป็นจอใหญ่จอเล็กนะครับผม เรามาเริ่มกันเลย ก็เกมนี้ก็น่าจะเป็นเกมแนวเนื้อเรื่องนะครับผมเป็นแนว horror ด้วยแบบว่าอาจจะเป็นสิ่งลี้ลับอาจเป็นอะไรเงี้ยครับ โอเค ตอนนี้ demo มันให้เราเล่นแค่ chapter 1 นะครับผม Dinner คำเตือนนะครับผม เกมนี้มีทั้งแสงแฟลชแล้วก็มีการ jump scare เพื่ออรรถรสที่ดีนะให้ใช้หูฟังในการเล่นนะครับผม ตอนนี้ผมก็ใช้หูฟังอยู่ เกมนี้มีเวลาประมาณ 15 นาทีนะผมแต่ละเกม โอเค ลองดู โอเค เรามันจะมาโผล่ในห้องห้องหนึ่งนะครับผม อ๋อ นี่นี่นี่ทีวี ข่าวประจำท้องถิ่นที่ Fog City เป็นเรื่องเกี่ยวกับ คนหายนะครับผม ก็ผมจะขอบอกก่อนนะว่าผมไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษมากนะครับผมก็ถ้าไหนที่ผมไม่รู้ ผมจะขึ้นซับไว้นะครับผม โอเค อันนี้เราจบไปที่นี่ก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอุบัติเหตุนะครับผมที่ไฟไหม้ภูเขา เราน่าจะอยู่ที่ใกล้ๆภูเขาละมั้ง นี่โทรศัพท์สายโทรศัพท์นี้ดูเหมือนว่าจะต่อกับหัวหน้างานนะครับผม โอเคดีเลยจะได้แจ้งข่าวได้ อันนี้เป็นกระดาษแปะอยู่กำแพงนะฮะ นี่เพิ่งเป็นวันที่2ที่ฉันทำงานโอเคนี่เป็นวันที่2นะครับผม อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับว่าแปลว่าอะไรเดี๋ยวจะขึ้นไว้นะครับผม Fog City Cemetery Number 4 Protocol อันนี้น่าจะเป็นกฎนะครับผม อันที่1ก็คือศพที่ไม่มีชื่อเท่านั้น อาจจะเป็นศพไร้ญาตินะครับผม แล้วก็รับมาทุกร่างนะครับผม แล้วก็ห้ามถามคำถาม ส่วนตอนเช้าจะเป็น ช่วงเวลาที่เขาจะฝังนะครับผม แล้วก็พาลูซี่เนี่ยไปออกเดินตรวจตอนกลางคืน แล้วก็ต้องมั่นใจด้วยว่าให้อาหารลูซี่ และดูแลเธออย่างดี โทรหาหัวหน้าเมื่อมีอะไรที่ผิดปกติและต้องการจะแจ้ง โอเค โอเค เข้าใจแล้ว Got it นะครับผม ฉันจะพาลูซี่ไปตรวจก่อน และจะให้อาหารเธอหลังจากนั้น โอเค ไปหาลูซี่ บรรยากาศเปลี่ยนเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูฝั่งซ้ายก่อน อ๋อ อันนี้เป็นขวานตัดไม้นะครับผม เราจะต้องการฟืนมาทำไม มันถามอย่างนี้นะฮะ โอเค เรามาตรงนี้ต่อ ห้องน้ำ ฉันยังไม่อยากใช้ห้องน้ำตอนนี้ แต่ฉันไม่อยากออกไปจากตรงนี้เลยดีกว่า บรรยากาศมัน ไม่ค่อยจะดี อันนี้อะไรเนี่ย น่าจะเป็นรูปปั้นนะครับผม สุภาพบุรุษที่สวมหมวกทรงสูงนะครับ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะแปลว่า เขาน่าจะเป็นผู้ก่อตั้งสุสานนี้นะครับ ไม่ได้จะโกหก มันมีบางอย่างที่ดูควบคุมไม่ได้ในความมืด อาจจะเป็นเรื่องสิ่งลี้ลับนะครับผม บ่าเรามาตรงนี้ก่อน อ๋อ แปลว่าเราทำงานที่สุสานนะครับผม ไม่แน่ใจว่าเป็นพวกสัปเหร่ออะไรอย่างนี้หรือเปล่า โอ้โห ตั้งตรงนี้เลย โอเค มาตรงนี้ ทางเข้าหลักถูกล็อก ได้เวลาไปเดินตรวจแล้ว โอเค เราไปกันนะฮะ ตามกฎแล้ว เขาจะถูกฝังในพรุ่งนี้เช้านะ พวกหลุมศพนี้นะฮะ ฉันได้ยินมาว่าพวกเขาเป็นเหยื่อในข่าวนะครับ ก็คือภูเขาไฟไหม้นะครับผม ฉันไม่ได้กลัวนะ อันที่จริงฉันจะไม่เคยเห็นร่างกายของพวกเขาเลย แต่ว่าเราไม่ได้เป็นคนเก็บนะฮะ อันนี้อะไรเอ่ย รถเข็นลงศพนะครับผม โอเค เรามาที่ อ๋อ ลูซี่ ลูซี่เป็นตัวอะไรนะ อ๋อ ลูซี่เป็นหมานะครับผม ลูซี่ได้เวลาไปเดินตรวจแล้ว ไปกันลูซี่ แล้วควรทำไงดี ขโมยกระดูก หรือ เอ็นดูลูซี่ จากที่ดูในกฎเขาบอกต้องเอ็นดู ต้องดูแลอย่างดีนะครับผม ผมก็ต้องเอ็นดูมันสิ นี่ มีความสุขนะครับ ทำไมฉันจะต้องมาอยู่กับหมาโง่นี้เนี่ย อุ้ย ไม่ดีนะ ลูซี่วางกระดูก เกิดอะไรขึ้นลูซี่ โอ้ นั่นเหมือนจะเป็นการแสดงออกของเจ้าหมาโง่นะ หืม มีอะไรผิดปกติที่ประตูเหรอลูซี่ อ่ะ ไปดูให้ลูซี่หน่อย ลูซี่ได้สบายใจนะฮะ ประตูก็ยังล็อกอยู่ ทุกๆอย่างปกติดี ลูซี่เห่า เกิดอะไรขึ้นลูซี่ เห่าอะไร อุ้ย เกิดอะไรขึ้น ลูซี่มานี่เร็ว นี่มันอะไรเนี่ย ลูซี่ดมไปรอบๆนะครับผม มันเช็คหน่อยดีกว่า กระเป๋ายักษ์ กระเป๋าใหญ่ก็พอ นี่มันเลือดเหรอ ลูซี่ใจเย็นลงแล้ว คิดว่ามันน่าจะไม่มีอะไร อันตรายนะ มีโน้ตติดไว้ด้วย ฉันควรจะเช็คอันไหนก่อน มุ่งเป้าไปที่โน้ตก่อนเลย ผมไม่อยากรู้ว่าข้างในมีอะไร เลือดเต็มขนาดนี้มันเดาออกอยู่แล้ว ไหนฉันขอดูหน่อยว่ามันมีอะไร โน้ตเขียนไว้ว่า ขอโทษที่ต้องรบกวนคุณในตอนคืน ฉันจะต้องเอาหัวออกทั้งหมด ขอให้เป็นวันที่ดีล่ะ โอ้ H and H คือใครอ่ะ นี่มันฆาตกร ไม่มีทางที่ฉันจะดูข้างในกระเป๋า ผมก็ไม่ดูครับ ฉันจะต้องแจ้งมันให้กับหัวหน้ารู้ ไปแล้วครับ วิ่งเข้าบ้านเลย เราต้องไปแจ้งหัวหน้านะครับ แต่ผมชอบเกมนี้นะ แบบว่า ผมชอบภาพแนวนี้อยู่แล้วอะภาพแนวพิกเซลอะไรเงี้ย ผมชอบมาก โอ้โห เห็นถึงความแตกต่างไหมครับ ข้างในกับข้างนอก โอเค เรามาโทรหาหัวหน้ากันเลย กำลังต่อสายนะครับผม ตรูด โอเครับแล้ว สวัสดีครับ นั่นใช่หัวหน้าไหม ใช่ ที่นี่ Cemetery Number 4 นะครับ ผมเป็น ผู้รักษาความปลอดภัยคนใหม่ เมื่อตะกี้นี้ผมได้เดินตรวจและมีบางคนโยนกระเป๋าอันใหญ่มาไว้ที่นี่ได้โปรดโทรหาตำรวจ โทรหาตำรวจเหรอ ทำไมล่ะ เพราะว่ามีบางคนเนี่ยถูกฆาตกรรมด้วยฆาตกร และทิ้งศพไว้ที่นี่ ฉันควรจะบอกอะไรกับเขาต่อ Headless ดีไหมอ่ะ ผมขอเป็น Headless แล้วกันเรื่องที่ไม่มี ที่แบบว่าเขาบอกว่า ตัดหัวออกแล้วครับผม เช็คกัน อ๋อ เขาบอกว่ามีเรื่องจะต้องระวังเพิ่มนะครับผม อ๋อ เขาบอกว่าจะให้เราเนี่ยเผาศพนั่นด้วยปืนที่อยู่ข้างๆกระท่อมของเรานะ ลูซี่ทำตัวแปลกๆหรือเปล่า ก็ยังไม่ใช่ตอนนี้อะครับ ดังนั้นมันก็ยังปลอดภัยอยู่ โอ้โห ขึ้นอยู่กับลูซี่เหรอเนี่ย เอาล่ะ นายไปเริ่มตรวจได้แล้ว ลาก่อน วางสายแล้ว ใจร้ายเกิน เกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย เอาจริงดิ ไปกันลูซี่ ไปเดินตรวจกัน โอเค ลูซี่เข้าใจแล้ว เราไปกันเถอะ คือบรรยากาศข้างนอกเนี่ยมันแบบว่ามันต่างกันมากนะ ผมอยากจะนอนอยู่ข้างในอ่ะ ผมไม่อยากจะตรวจแรงนั้นแหละ แต่มันเป็นหน้าที่นะครับผม เราจะต้องทำหน้าที่ หืม กระเป๋าก็ดูปกติดีนี่ ไม่ปกติ เอาอะไรมาปกติ แต่ว่าเหมือนมันจะมีรอยข่วนนะครับผม บางทีก็อาจจะเป็นสิ่งที่สัตว์มาทำนะครับผม โถ่เว้ยมีเลือดเต็มไปหมดเลย ลูซี่ ดูเหมือนนายมีงานต้องทำนะ โอเค เราไปทำงานกันนะครับ ทางเราก็คือการตรวจตรา ตรงนี้มีอะไรไหม อ๋อ ให้เดินตรวจนะครับผม รูปปั้นอะไรเนี่ย เขาจะหมายถึงรูปปั้นเนี่ยมีเต็มไปทั่วเมืองเลยนะครับ จะเป็นสิ่งที่ที่เนี่ยเขาเชื่อนะครับผม เป็นสิ่งที่เขานับถือกัน มันเป็นเหมือนวงจรของการตายและการเกิด ฉันก็ไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับมันเท่าไหร่ เพราะฉันไม่ใช่คนแถวนี้ อ๋อ แปลว่าเราเหมือนย้ายมาทำงานนะครับ ไป เราไปตรวจกัน คือต้องจ้างกี่บาทเนี่ยถึงจะให้มาตรวจสุสานเนี่ย ป้ายสุสานดูเหมือนกันไปหมดเลย มันจะดีมากถ้าเราจำทางได้ มันจะทำให้ฉันไม่หลงทางในขากลับ คือมันเหมือนกันจริงๆอ่ะ มันจำยากไปไหม งั้นเราจะลงล่างก่อน เราจะลงตามประตูนะ เราจะลงตามที่มันให้ลงนะครับ ไป ลุยเลย อันนี้เหมือนจะเป็นทางตันนะครับผม น่าจะมาผิดทาง เราไปทางนี้ต่อ นี่ก็ผิดทางอีกแล้ว ทำไมฉันรู้สึกสับสนจัง ผมก็สับสน โอ้โห มันเหมือนกันมากอะ ทั้งฉากหลัง ทั้ง แต่มันจะไม่เหมือนตอนที่ตรงป้ายนะที่ผมสังเกต อย่างเช่นอันเนี้ย ไม่ค่อยเหมือนกัน อุ๊ย เสียงแมวนะครับผม นั่นมันอะไรน่ะ ฉันคิดว่าฉันได้ยินเสียงแมวนะ ใช่ ตามเลือดไปเลยดีไหมอะ น่าจะไปถูกทางนะผมว่าถ้าไปตามเลือด จะลองดูนะครับ เกิดอะไรขึ้นที่นี่ ป้ายหลุมศพพังนะครับผม ดูเหมือนไม่ใช่สิ่งที่สัตว์ทำเลย ครั้งแรก ก็มีใครไม่รู้ทิ้งศพไว้ที่นี่ ในตอนนี้ป้ายหลุมศพก็พังอีก ทางนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่ก็เป็นทางลงอีกนะครับ อันนี้เหมือนจะเป็นทาง อุ๊ย กระดูกเหรอ ไปกันลูซี่ เราต้องไปตรวจอีก โอเค ลูซี่เข้าใจนะผม ดีมากลูซี่ เลือดเต็มไปหมดเลยอะ ผมว่าอาจจะไป อะไรอะมีคนเปิดหลุมศพนะครับผม พวกสัตว์มันทำสิ่งนี้งั้นเหรอ มีเสียงนะผม ใครอยู่ตรงนั้นน่ะ ออกมาเดี๋ยวนี้ ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่คนแน่หน้าตาอย่างนี้ แมวดี แมวอะไร นั่นมันอะไรน่ะ แกเป็นใคร นั่น ของนายเหรอ ของฉันอะไร เอามาให้ฉัน สด พวกเราสามารถแบ่งกันได้นะ นายเอาหัว หรือจะเอาขา ผมจะเอาอะไรอ่ะ ผมไม่อยากได้ ผมขอเอาขาแล้วกัน หัวมันดูน่ากลัวไป ขางั้นเหรอ เลือกได้ดี 4 มากพอที่จะกิน แต่ เครื่องในเป็นของฉัน โอ้โห พระจันทร์แดง เอาละ เอาหมาไหมฉัน ฉันจะช่วยแก จัดการมันเอง สัตว์ประหลาด แกอยากจะกินลูซี่เหรอ ไม่ต้องกังวล นายก็จะได้ส่วนแบ่ง ผมไม่อยากได้ ผมไม่อยากกิน ฉันควรจะให้ลูซี่ไหม ไม่ให้ หมาผมครับ สัตว์ประหลาดจะไม่ให้แกกินลูซี่หรอก งั้น กินแก ลูซี่พร้อมที่จะโจมตี ลูซี่รอก่อน สัตว์ประหลาดตัวนี้มันใหญ่มาก ฟังนะที่กระท่อมของฉันมีขวานอยู่ ไปเอามันมาให้ฉันเร็ว ขวานขวานนายเข้าใจไหม อันนี้เราคุยกับหมาแล้วนะครับ มันจะเข้าใจนะครับแก ตัดสินใจ ว่าฉันต้องกินใคร ไม่กินทั้งนั้นแหละ วิ่งเร็วไปเอาขวานมาให้ฉัน สงสัยจะต้องวิ่งแล้วครับผม ก็ไม่แย่เหมือนกัน ผมไปแล้วครับ อย่าอย่าอย่าพอก่อน อย่า อย่า โอ้ยเฮ้ยผมต้องไปทางไหนต่อเนี่ย เอ้า โอ้ยมีทิปนะครับผมต้องวิ่งตามสีแดง โอเค เข้าใจแล้ว เอาใหม่นะครับผม โอ้มันวิ่งเร็วอยู่นะ เนี่ยครับสีแดงมาแล้วไปละ ลง ถูกไหมอะผมไม่แน่ใจ อย่าแกล้งกันเลย เอ้าตัน ตัน ปล่อยมันไป อ๋อผมเข้าใจแล้วถ้าผมตายบ่อยเนี่ยมันจะเพิ่ม เหมือนใบ้ไหมผมนะครับผม แต่ผมก็จำทางไม่ได้จริงๆอ่ะมันเยอะ เอาใหม่ครับ ก็ไม่แย่เท่าไหร่ มันแย่แน่ผมไปละ คือเราหายใจแบบดังมากนะครับผมแบบ วิ่งสุดชีวิตอ่ะ ไปละ เฮ้ยผมมาผิดทางอีกแก ทางเดิมเลยเนี่ย อย่ามาใกล้ผมอย่า เฮ้ยอ้าวอ้าว มันไม่สามารถวิ่งสวนมันไปได้นะครับ อันนี้ผมรู้แล้วอันนี้ผมไม่พลาดแน่นอน ของจริง เหมือนเราไม่วิ่งเลยนะเหมือนเดินเดินปกติเลยชิลดีเนาะ มันผมวิ่งสุดชีวิตแล้ว วิ่งอีกวิ่งเร็วกว่านี้ อันนี้ทางเดิมที่เราตันนะครับผม เราต้องออกทางที่มันเป็นเหมือนเหล็กครับนี่ไง เอ้า ถูกไหมเนี่ย เฮ้ย ถูก ผมมาถูกทางแล้ว ลูซี่ นายกลับมาแล้ว ขวานล่ะ ไหนขวาน แต่เอากระดูกมา โอ้ ลูซี่ กระดูก ฉันต้องการขวาน ไม่ใช่กระดูก แย่จริงเจ้าหมาโง่ พวกเราต้องตายแน่เลย โอ้โห ชน หมาก็อยู่ที่นี่เหมือนกันเหรอ ลูซี่วิ่ง โอ้ เราเป็นคนรักหมาเลยนะ เหมือนถึงเราจะด่า ถึงเราจะว่ามัน ไม่เป็นภาษาแล้วครับ ลูซี่ดูโกรธมาก โอ้โห ตาแดงเลยครับ ลูซี่ โอ้ ลูซี่ไม่ใช่หมาธรรมดาครับ เป็นเหมือนอะไรอะปลาหมึกเหรอ ผมไม่รู้นะ นี่มันอะไรกันเนี่ย โอ้โห ไม่ ออกไปห่างๆฉัน เจ้าปีศาจเริ่มกลัวนะครับผม ลูซี่ก็จัดการเลยนะครับผม วางฉันลง เรียบร้อยครับ แปลว่าปีศาจตัวนี้แหละที่เป็นคนกินหัวครับ อาจจะเป็นตัวเดียวกับที่เขียนโน้ตด้วย ลูซี่กิน ย่ำย่ำย่ำ ลูซี่ ตาของแกยังเป็นสีแดงอยู่ อ้าว เป็นสีขาวทันทีครับ เหมือนมีปุ่ม แกสามารถเปลี่ยนรูปร่างเป็นอย่างนั้นได้เหรอ แกเป็นตัวอะไรกันแน่เนี่ย ช่างมันเถอะขอบคุณนั้นที่ช่วยฉัน โอเค กตัญญูจริง เอาล่ะ นายกินมากพอยัง นายกินอาหารเย็นเสร็จยัง โอ้ เหมือนจะ complete นะครับ chapter 1 dinner นะครับผม Unlock นี่เรากลับมาจากนู่นแล้วนะครับ โอเค ฉันจะให้อาหารแก โอ้ย อะไรอะไฟเปิดเอง อุ้ย ตัวอะไรครับ แย่จริง นี่มันอะไรเนี่ย ไม่เอาอีกแล้วนะ อ้าว ประตูเปิดแล้วนะครับ เขาจะทำร้ายเราหรือเปล่าเนี่ย อ้าว เฮ้ย เหมือนคนในสายโทรศัพท์เราเลยครับ ฉันถูกใช่ไหมลูซี่ เห่านะผม ลูซี่ดูมีความสุขมาก นายเป็นใคร นายรู้จักลูซี่ด้วยเหรอ ลูซี่มานี่มา ลูซี่ ออกไปจากเมืองนี้ซะ ถ้านายยังไม่อยากตาย ลูซี่ไปหาเพื่อนเก่ากัน โอเค ลูซี่ บ๊ายบาย ฉันคิดว่าฉันจะต้องออกจากงานซะแล้ว ติดตามตอนต่อไปนะครับผม แต่ตอนนี้มันให้เราเล่นแค่ chapter เดียวนะครับผม แล้วก็จะขายในวันที่ 30 เมษายนนี้ ถ้าผู้ชมอยากเล่นก็อาจจะไปซื้อได้นะครับผม มันยังไม่ประกาศราคานะครับผม ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ติดตามเลยนะครับ